สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครู มาถึงในช่วงของการติวแนวข้อสอบกันอีกแล้วนะคะ ใบงานในวันนี้ก็คือคุณครูให้นักเรียนเรียนรู้สระในภาษาไทยอ่าเด็กๆเปิดใบงานในหน้านี้ขึ้นมาเลยค่ะ และเราไปฝึกอ่านสระทีละตัวตามคุณครูกันก่อนนะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู เออะสระเอะ สระเอ แออะสระแอะ สระแอ โออะสระโอ สระโอ เออาอะสระอ สระอ ไม้หันอากาศวออะสระอัว ไม้หันอากาศวอสระอัว เออียออะสระเอีย เออียอสระเอีย เออือออะสระเอือ เออืออสระเอือ เอออะสระเอ เออสระเออ สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ ท่องสระเสร็จแล้วเด็กๆกลับมาดูใบงานกันเลยค่ะ คุณครูบอกว่าให้วงสระตามคำบอกให้ถูกต้อง วิธีการทำใบงานก็คือให้เด็กๆฟังคำสั่งของคุณครูว่าให้วงสระตัวไหน และให้เด็กๆวงเลยค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังตัวเลขกันเลยค่ะ คุณครูบีมให้วงสระ สระอิ สระอึ สระเอ สระโอ สระอ สระเออ สระเอีย สระอำ สระไอไม้ม้วน และสระเอา ให้เด็กๆวงกลมสระตามที่คุณครูได้บอกเมื่อกี้ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านสระด้วยค่ะ เด็กๆคนไหนฟังที่คุณครูบอกไม่ทันมีเฉลยอยู่หลังคลิปนะคะ ในทุกๆวันนะคะ หลังจากเราทำใบงานกันเสร็จแล้ว เรามาทบทวนบทสนทนาภาษาอังกฤษและการแนะนำตัวภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ การทักทายภาษาอังกฤษง่ายๆ ระหว่างเด็กๆกับคุณครูเราลองไปพูดกันเลยค่ะ คุณครูพูดว่า Good morning เด็กๆตอบว่า Good morning teacher คุณครูถามว่า How are you เด็กๆตอบว่า I'm fine thank you and you คุณครูก็ตอบว่า I'm fine thank you การแนะนำตัว What is your name เด็กๆก็ตอบว่า My name is น้องชื่ออะไรก็บอกชื่อจริงของเด็กๆเลยค่ะ ต่อไปถามว่า What is your nickname ก็คือการถามชื่อเล่นน้อง น้องก็ตอบคุณครูว่า My nickname is น้องมีชื่อเล่นว่าอะไร น้องก็บอกคุณครูเลยค่ะ ประโยคต่อไปก็คือ How old are you
ก็คือการถามอายุเด็กๆก็ตอบคุณครูว่า
I am five year old. Thank you ตั้งใจทำงานนะคะ